สำหรับมาพูดรายการ NewGamer หรือว่า New คุงนี่ครับจากที่หน้านี้ผมเปลี่ยนไปก็นิดน้อยแล้วก็โปรแกรมก็เพิ่มขึ้นนะครับวันนี้เราจะมาสอน ลง mod Zoom นะครับ Zoom mod 1.7.2 เลยนะครับนะจะเปิดมาทำไมวะ นะครับก็ จะไม่สอนโหลดนะจำเว็บไม่ได้แล้วก็ขั้นแรกเราก็เปิด App Data ขึ้นมานะครับ ถ้าคุณอยู่ใน App Data คุณก็เปิดถ้าคุณไม่ได้อยู่ใน App Data คุณก็ไม่ต้องเปิดนะขั้นแรกก็อันนั้น new folder 1.7.2 โอเค เข้าไปเลยอย่าเพิ่งเข้านะฮะ ไปเอา 1.7.2 มา copy นะครับแล้วก็มาที่ what the fuck what the fuck วางเลย แล้วก็แก้ rename แล้วก็ what the fuck แล้วก็เรียบร้อย what the fuck นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ นิ้วปริ้งคลิกตามผมให้เร็วที่สุดนะดูแบบไวๆนะ500ช้านะใครช้าก็เชิญคลิปอื่นแป๊บนึงอัดคลิปก่อน WTF what the fuck แล้วก็ save ไปนะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ เวลานะแล้วก็ย่อไปแล้วก็เปิด zoom mod เฮ้ยมึงจะซูมมึงจะกลับไปทำไมแล้วก็ delete ซะอันนี้นะ delete ไป รอสักครู่แล้วก็ delete เสร็จแล้วแล้วก็ลากใส่แม่งเลยเนี่ยโอเคเรียบร้อย mission complete แล้วก็มาลองดูกันนะ เข้ามาครับ ลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้ เฮ้ยเหี้ยผิดอันนี่ต้อง play ก่อน นั่นคือเนี่ย what the fuck กด save ก็ play ไปก่อนลองนะลอง วิธีการดูแบบไม่ต้องเข้าเกมนะถ้าเข้าเกมแล้วก็ออกได้เลยตามสบายมึงไม่ต้องเข้าเล่นนะกดไปที่ปุ่มบังคับตอนแรกก็ต้องตัวเลือกปุ่มบังคับเลือกไปนี่ นี่ zoom key นะตรงนี้ zoom key เห็นดูกันจะ zoom key zoom key ตรงนี้นะอื่นๆอ่ะคุณสามารถแปลเป็นไทยเลยไม่ต้องใช้อังกฤษ zoom key กดสมมติกด ไอ้ที่มันปุ่มเดียวกันนี่หว่าโอเคแล้วลองเข้าเซิร์ฟเข้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ map นะ แล้วก็ลอง caps lock เป็นไงเป็นไงซูมเป็นไงซูมเนี่ยซูมซูมก็ตรงนี้ก็เป็นรอยระเบิดจากที่ผมอัดคลิปไปแล้วนะแต่มันนานชิบหายกูเลยไม่เอาแล้วเป็นไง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  ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับอุตส่าห์เสียเวลามาถ่ายเนี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยซอมบี้เนี่ยก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite ไอ้เหี้ยกูจะกด F9 แล้วเมื่อกี้เอาเกมแม่งเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด favorite แล้วกดแชร์ด้วยครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยสวัสดีครับ